กราบสวัสดีวันนี้มาพบกับผมกันอีกเช่นเคยมาวันนี้อยู่ในเกม Way of the Q Lane หรือเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่ากิเรนซิ่งแล้วกันวันนี้ขออนุญาตทำคอนเทนต์ไหลนอกผสมซื้อฟรีแล้วกันมาเดี๋ยวไปลุยเลยดีกว่า วันนี้พกมาน้อยก็ขอใช้สอยอย่างประหยัดละกัน ลงใบไม้ต่ำๆเลยเปิดหัวที่ไม้4แล้วกัน ร้างนักไก่นักเกิน10ไม้10หมุนแล้วค่อยซื้อฟรีแล้วกันขออนุญาตเปิดโบแล้วกัน ขออนุญาตเปิดโบเลยแล้วกันแล้วนาเคไหลมาช็อตนี้สวยแล้วไหล10อีกหนึ่งที ยังไงแล้วไหล Q อีกหนึ่งช็อตแล้วเป็น Y Y เชื่อม J กับ A หุ้ยสวย อู้แล้วไหล Q กับเหรียญแล้วเป็น Y Y เชื่อมอีกหนึ่งทีโอ้โหแล้วประกาศลั่นมาช็อตนี้เปิดหัวมาก็ไหลก่อนเลยโอ้โหแล้วยังไง ไหลไม่อยู่ฉุดไม่อยู่แล้วช็อตนี้โอ้โห เอาเรื่องเอาราวอ่ะเฮ้ย หมับเขาให้โอ้โห super mega ลั่นมาสวยๆเหมือนนักมวยข้างบ้านสุดจะจัดเลยช็อตนี้ มาว่ะเฮ้ย เปิดหัวมาก็ไหลช่ำก่อนเลย โอ้โห มาเดี๋ยวขออนุญาตซื้อฟรีไม้สี่แล้วกันวันนี้สูตรเด็ด ไหลนอกผสมซื้อฟรีบอกเลยว่าห้ามพลาดแล้วสเก็ตติ้วมา5ตัวโอ้โห แล้วได้มากี่หมุนเอ่ยหมับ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 ไปโอ้โห17หมุนตึงๆอุ้ยทุกคน หวานเจี๊ยบผมบอกเลย17หมุนตึงๆไหลยาวๆไปเลยโอ้โห เอาเรื่องเอาราวอ่ะเฮ้ย ยังไงแล้วไหลมาช็อตนี้สวย แล้วโอ้โห เปิดหัวมายังหนืดๆอยู่แล้วไหลเคมาช็อตนี้มาพอยหนึ่งทีสวย ยังหนืดๆอยู่ แล้วหูย ยังไง มาแล้วขอแรงอีกแต่มันยังไม่มาเดี๋ยวรอดูแล้วได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุน แล้วหวายเชื่อม10กับเจดอกนี้รันมาสวยๆแล้วยังไง ไหลเค หนึ่งช็อตหูย แล้วไหล10อีกหนึ่งทีสวย โอ้โห และยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุนโอ้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับบอกเลย แล้วกบท้องอุ้ยลั่นมาช็อตนี้สวย แล้วยังได้ Q ไหมหนึ่งที แล้วโอ้ย หมับเขาให้ก้อนโตรั่นมาสวยๆเลยช็อตนี้เอาเรื่องเอาราวจัด โอ้โห แล้วยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุน ยังไงยังหนืดๆอยู่แล้วเหลืออีก11ไม้11หมุน แล้วหูย แล้วหูวายมาไม่ได้ใช้เสียดายจัดบอกเลย โหนิ่งว่ะเฮ้ย โอ้โห แล้วหูเมื่อกี้วายเชื่อมมายังไงเหลือหกไม้หกหมุน และยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุนโอ้โห แล้วไหลเหรียญมาช็อตนี้สวยคูณ10ก็ให้ โอ้โห ยังหนืดๆอยู่อ่ะทุกคน แล้ววายมาไม่ได้ใช้เสียดายว่ะเฮ้ยแล้วยังไง แล้วยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุนโอ้โห แล้วไหลคิวมาช็อตนี้สวย แล้วโอ้โห แล้วยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุน ไหลยาวๆแหละคืนนี้แล้วบอกเลยว่ามาพอให้ แล้วไหลเจอีกหนึ่งทีสวย แล้วไปเป็นวายเชื่อมอีกหนึ่งทีมาพอให้หนึ่งช็อตโอ้โห โอ้ยเหลืออีก4ไม้4หมุนขอแค่หมุนเดียวพอรู้เรื่องก็ต้มเครื่องแน่ผมบอกเลย ยังไงโอ้โห แล้วไหลเหรียญมาช็อตนี้คูณ15เขาให้สวย แล้วโอ้โหยังเหนื่อยๆอยู่หมุนสุดท้ายยังไงจะมาหรือเปล่า โอ้โห เข็มปีเลยพี่จ๋ามา ขยับไปไม้5เลยดีกว่า ร้านน้ำไก่น้ำเกลือ10ไม้10หมุนเหมือนเดิมแล้วค่อยซื้อฟรีโอ้โห ปิดโบหน่อยแล้วกันเปิดโบมันไหลรัวไปก็ปิดโบเลยแล้วกัน แล้วนาเจไหลมาช็อตนี้สวยแล้วไหลเค้กหนึ่งทีแล้วเป็นวายหวายเชื่อมอีกหนึ่งช็อตสวย แล้วยังไงไหลเจอีกหนึ่งทีอุ้ยแล้ววายมารอขนาดนี้แล้วมาไพ่หูสวย โอ้ย เอาเรื่องเอาราวอ่ะเฮ้ย มับเขาให้ super mega ไหลสวยๆเหมือนน้ำหมวยข้างบ้านเลยโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องเรื่องต้มเครื่องสุดจะจัด ยังไงยังเหลืออีกหนึ่งไม้หนึ่งหมุนโอ้โหวายมาไม่ได้ใช้เสียดายจัด มาซื้อฟรีไม้5ดีกว่าไม่ต้องพูดร่ำรำเพลงเยอะมับเขาให้ มับเขาให้แล้ววิสเก็ตติ้วมาแค่4ตัว นึกว่าจะมาสัก5ตัวแล้วได้กี่หมุนเอ่ย มับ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 โอ้โห11หมุนตึงๆบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ ยังไงแล้วไหลมาช็อตนี้สวย แล้วยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุน ยังไง ยังหนืดๆอยู่ เหลือ9ไม้9หมุน ยังไงแล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งที แล้วหูย ยังหนืดๆอยู่อ่ะเฮ้ยแล้วเหลืออีก7ไม้7หมุน แล้วโหนิ่งกิบแล้วอ่ะทุกคน แล้วยังไงโหนิ่งว่ะเฮ้ย นิ่งจัดแล้วหวายเชื่อมเจช็อตนี้รันมาสวย แล้วไหลสิบอีกหนึ่งทีมาให้ แล้วหูยแล้วยังได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุน หูวันนี้ได้แบบ หมุนฟรีมาหลายรอบอยู่นะ รวมๆแล้วเกือบ10อ่ะผมบอกเลย ยังไง แล้วหวายเชื่อมเคกับเจรันมาช็อตนี้สวย แล้วไหล Q อีกหนึ่งทีหูย เอาละเว้ยเอาละวะ โอ้โหเกลือแน่เลยว่ะซื้อฟรีไม่ค่อยอยากจะมาเลย โอ้โห นิ่งกิฟเลยทีนี้ ซื้อฟรีไม่ค่อยอยากจะมาเลยมาขยับไปไม้หกเลยดีกว่า ขยับไปไม้หกเลยโหซื้อฟรีไม่ค่อยอยากจะมา ขออนุญาตเปิดโบเลยแล้วกัน ขออนุญาตเปิดโบเลยแล้วกันแล้วไหล J K มาช็อตนี้แล้วหวายเชื่อมอีกหนึ่งทีสวยแล้วเป็นวาย หวายเชื่อมช็อตนี้สวยแล้วหวายมารอแถวสองมาพอให้ช็อตนี้สวย แล้วหวายยังเชื่อมอากาศอยู่หูย เอาเรื่องเอาราวจัดเลยว่ะเฮ้ย มับเขาให้ โอ้โห super mega รั่นทุ่งเลยช็อตนี้สวยจะจัดเอาเรื่องเอาราว ยังไงโอ้โห ยังเหนื่อยๆอยู่แล้วหน้าเครันมาช็อตนี้แล้วไหลถุงทองมาหนึ่งทีแล้วเป็นวาย หวายเชื่อมอีกหนึ่งช็อตแล้ววายมารอช็อตนี้อุ้ยแล้วประกาศลั่นมาช็อตนี้แล้วไหล Q อีกหนึ่งที โอ้โห มับเขาให้ super mega รั่นทุ่งบุ้งไฟแดงเลยช็อตนี้สวยจัด มาซื้อฟรีไม้หกเลยดีกว่าไม่ต้องพูดลั่นทำเพลงเยอะอุ้ยแล้ว scatter มา5ตัว แล้ว scatter มา5ตัว โอ้โหได้กี่หมุนเลย หมับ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 อุ้ย11หมุนอีกแล้ว11หมุนอีกแล้วโอ้โห แล้วไหลเคมาก่อนเลย โอ้โหเอาเรื่องเอาราวว่ะเฮ้ย ยังไง ยังเหนื่อยๆอยู่ แล้วได้มาฟรีอีกหนึ่งหมุน แล้วไหลเหรียญมาช็อตนี้สวย โอ้โห ยังไงแล้วไหลเจมาช็อตนี้ โอ้โหเสียดายว่ะเฮ้ย ขออนุญาตกดเลยแล้วกัน มาอีกหนึ่งทีแล้วไหลเหรียญมาอีกหนึ่งช็อต ยังไงแล้วโอ้โห ยังหนืดๆอยู่แล้วเหลืออีก4ไม้4หมุนยังไง แล้วหวายเชื่อมเคช็อตนี้คูณ9ก็ให้หูสวย แล้วไหลเคอีกหนึ่งช็อต มาแล้วเว้ยมาแล้วว้าโหย ยังไงเหลืออีก2ไม้2หมุน ยังเหนื่อยๆอยู่แล้วหมุนสุดท้ายโอ้โห ซื้อฟรีไม่ค่อยอยากจะมาเลยว่ะ